สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้นำปืนกระบอกนี้นะครับ Smith and Wesson มายิงทดสอบกระสุนกันจะถือปืนเปิดโม่ ตรวจเช็คลูกนะครับปืนปลอดภัยกระสุนที่ว่าเนี่ยมันคือกระสุนกล่องนี้ นี่เลยนะครับเป็นกระสุน blank gun นะกระสุน blank gun นะครับก็อยากจะลองดูนะอยากทำมานานแล้วว่ากระสุน blank gun แบบนี้มันจะยิงกับปืนจริงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ราคากระสุนก็โอ้โหเรียกว่า <laughs> เอาเรื่องทีเดียวนะครับตีสักประมาณเกือบพันสามร้อยนะกล่องนี้นะครับ จะเป็นกระสุนของ blank gun นะครับ ลูกที่ใช้ก็จะเป็นรูปแบบนี้ นะปิดนะครับด้วยพลาสติกสีเขียว แล้วก็ มีลักษณะเนี่ยเหมือนกับกระสุนปกติเลยนะครับอันนี้คือกระสุนปล่อยตัวนักกีฬา ที่เห็นเป็นสีแดงๆนะครับเป็นกระดาษแล้วก็อัดด้วยพาราฟิน เดี๋ยวก็จะลองเปรียบเทียบนะครับเรื่องของความดัง นะ ลองดูนะครับในเรื่องของมิติกระสุนเนี่ยคือเก้าคูณสิบแปด เดี๋ยวลองใช้เวอร์เนียจับดูนะครับ vernier caliper นะ set zero ลองดูนะครับในหน่วยของมิลลิเมตร อันนี้คือเก้าแต่จริงเนี่ยถ้าเผื่อว่าไม่นับขอบเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเก้ามิลลิเมตรพอดีนะครับ ในเรื่องของตัวความยาวของปลอกกระสุนนะครับจะอยู่ที่โดยประมาณเนี่ยสิบแปด สิบเจ็ดกว่าก็สิบแปด นะครับอันนี้เป็นกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับก็จะ ต้องขยับมาที่ตรงหัวกระสุนนะครับอยู่ที่ประมาณเก้า นะปลอกกระสุนก็จะเป็นสิบเก้าโดยประมาณ ครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับที่ในเรื่องของการบรรจุ ว่าจะบรรจุได้พอดีหรือไม่นะครับลูก blank gun ใส่ได้ปกติ นะครับกระสุนปล่อยตัวใส่ได้ปกติ นะครับทั้งสองแบบ ก็น่าจะยิงด้วยกันได้น่าจะยิงด้วยกันได้นะครับอันนี้คือกระสุน blank gun นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับของการใช้งานบางทีเนี่ยต้องการแค่เสียง นะครับก็ใช้กระสุน blank gun แต่ผมก็คิดว่าไม่เหมาะนะครับกับการยิงเชิงป้องกันตัว มาต่อไปนะครับลองทดสอบนะครับ ลูก blank gun นะเก้าคูณสิบแปด จุดสามแปดศูนย์ อาร์ นะครับยิงด้วย Smith and Wesson นะครับเป็นปืนจริงกระบอกนี้ระยะยืนเนี่ยประมาณสัก น่าจะช่วงเก้าเดียว นะ ไม่เกินสองเก้านะไม่เกินนะครับยิงไปที่เป้าซึ่งเดี๋ยวจะมีภาพนะครับขึ้นอีกทีหนึ่งนะอ่ะลองดูนะครับจูบไปหกนัดดูเรื่องของเสียงแล้วก็ดูว่าระยะเนี่ยมันอันตรายไหมนะครับอยากรู้มานานแล้วอ่ะลองดูนะครับจำนวนหกนัด ไป ยิงที่ตรงกลางเลยนะครับ หกนัดเรียบร้อย เคลียร์ปืนนะครับ ปืนปลอดภัยนะ ก็จะเห็นนะครับว่า เป้าเนี่ยอันนี้ผมพาไปดู เห็นจากในกล้องเลยนะครับ แทบจะไม่มี อะไรเกิดขึ้นนะแต่ก็จะมีรอยสะเก็ดเล็กๆนะครับตัวนี้ เล็กน้อยนะเล็กน้อยเดี๋ยวผมจะลองขยับนะครับยิงแบบระยะจ่อนะอีกทีหนึ่ง ชุดนี้นะครับจะยิงแบบเรียกว่าห่างไม่เกินฝ่ามือนะครับอยู่ประมาณนี้นะแบบจ่อๆเลยนะครับจำนวนหกนัด กับลูกแบงก์กัน อ่ะไปนะครับประมาณสัก เนี่ยเอาแบบเกือบชิดเลยนะ โอ้ เป้าหลุดไปเลยนะครับแรงอัด ประมาณหนึ่งนะครับนี่คือลูกแบงค์นะยิงไปสองนะครับเคลียร์ออกก่อน นะครับ ขออนุญาตเก็บเป้านะ นี่คือลูกแบงค์กัน เป้าที่เห็นนะครับก็จะมีแรงอัดค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมติดเป้าใหม่ ยิงไปสอง นะเป้าหลุดไปเลยนะครับแสดงว่ามีแรงอัดค่อนข้างมากนะครับ จะทำการแยกนะครับ ตัวปลอกทิ้งไปแล้วนะครับแบบนี้ ออกไปก่อน อยากรู้ มานานแล้วนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับอุ้ย <laughs> ขออนุญาต หล่น เหลือสี่นะครับอันนี้คือยังไม่ได้ยิงนะครับเหลือสี่นัด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ อ่ะต่อนะครับอีกสี่นัด เดี๋ยวรอเสียงเครื่องบินไปก่อนนะครับสักครู่หนึ่งนะ จะได้รับฟังเสียงชัดๆนะครับว่าแบงก์กันมีเสียงประมาณนี้ เหลือสี่นัดนะครับในเวลานี้ ระยะประมาณสักฝ่ามือหนึ่ง อ่ะไปนะครับ โอ้โห เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัย แรงอัดที่ส่งออกไป ก็ถือว่ามากประมาณหนึ่งนะครับมากประมาณหนึ่ง นี่คือระยะประมาณสัก ฝ่ามือ นะห่างประมาณฝ่ามือนะครับราวๆนี้ แสดงว่าการใช้งานก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะว่ามันก็มีแรงอัด นะเช่นกันนะครับ ใช้ได้นะครับแต่ก็ต้องมีระยะห่างประมาณหนึ่งนะครับกับตัวกระสุนแบงกันเดี๋ยวเหลือนะครับอีกสองชนิดนะครับก็คือกระสุนปล่อยตัวนักกีฬาในเดี๋ยวเทสนัดหนึ่งแล้วก็กระสุนจริงๆเลย จะได้เห็นถึงเรื่องของเสียงนะครับได้ยินเรื่องของเสียงว่าต่างกันขนาดไหน อ่ะสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะทดสอบนะครับ กระสุนปล่อยตัวนักกีฬา หนึ่งนัดนะครับอีกนัดหนึ่งก็คือกระสุนจริงนะครับของจุดสามแปดนะฟังเรื่องของเสียง นะครับ จะให้ดีนะผมว่าน่าจะเทียบสามขนาดนะครับในรอบนี้เลยนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมไปหยิบก่อน อยู่ด้านหลัง นะวันนี้ถ่ายคนเดียวนะครับอยู่ที่สนามกองทัพอากาศทูปาเตมี เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับไปหยิบมาก่อน กระสุนแบงค์สอง หยิบมาสองนัด โอเคนะครับ เริ่มต้นจากกระสุนแบงก์กันจำนวนสองนัด นะแล้วก็ ปล่อยตัวนักกีฬาหนึ่งนัด แล้วก็กระสุนจริงๆนะครับ ผลิตเหล่าโน้ตของสามแปดอีกหนึ่งนัด ลำดับคือแบงก์กันสองปล่อยตัวนักกีฬาหนึ่งแล้วก็กระสุนจริงหนึ่งอ่ะลองฟังดูนะครับยิงไปที่รูนี่แหละนะครับใกล้ๆรูเดิม แต่ก็อยากรู้นะ เดี๋ยวแบบจ่อเลยนะครับจะอันตรายขนาดไหน จ่อให้เห็นเลย แบบนี้ จ่อเข้าไปนะครับ เป็นรูเลยนะนี่คือกระสุนแบงกันนัดที่หนึ่งนะครับแบงกันนัดที่สอง เกิดการสับไม่แตกนะครับนัดที่สองอ่ะทดสอบนะครับโดยการใช้ single action อีกหนึ่งครั้งนะครับ blank gun ได้นะครับนี่คือ blank gun ต่อไปจะเป็นกระสุนปล่อยตัวนักกีฬา นัดนี้นะครับกระสุนปล่อยตัวจะยิงไปที่บริเวณ ตรงระหว่างนะครับด้านบนกับด้านล่างนะจะเห็นจากจอนะครับอีกจอหนึ่ง ปล่อยตัวนักกีฬาดูแล้วจะอันตรายกว่า นะกระสุนแบงกันถ้ายิงในระยะใกล้นะครับ ต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นเสียงของกระสุนปืนจริงๆนะครับของจุดสามแปด นะครับนัดนี้จะเป็นกระสุนจริงนะ ยิงทั่วไปนะครับที่บริเวณ เป้าเดิมนะครับ ค่อนข้างนะมีความต่างกัน ประมาณหนึ่งแต่เสียงเนี่ยผมก็มองว่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าในเชิงของการที่จะใช้ข่มขวัญ นะด้วยกระสุนแบงก์กันนะครับอ่ะจบไป ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับกระสุนแบงก์กัน นะเก้าคูณสิบแปดจุดสามแปดศูนย์ อาร์ นะ ปืนที่ใช้คือ Smith and Wesson นะครับปืนปลอดภัยนะครับกระบอกนี้เป็นปืนจริง นะสามารถยิงกับกระสุน blank gun นะครับจุดสามแปดศูนย์ อาร์ ได้ นะก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเผื่อว่าจะใช้ในเชิงของการเอาไว้ขู่เอาไว้แจ้งเตือนนะก็ถือว่าได้นะครับหรือถ้าเผื่อว่าจะใช้นะครับในเชิงของการป้องกันตัวอันนี้ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำถ้าเผื่อว่าจะยิงเนี่ยโอ้โหมันก็ต้องมีระยะนะครับซึ่งผมมองว่าอาวุธปืนเนี่ยถ้าอยู่ระยะต่ำกว่าเจ็ดเมตร นะถ้าต่ำกว่าเจ็ดเมตรนะครับอาจจะโดนชาร์จโดนแย่งนะก็ต้องระมัดระวังนะใช้ให้เหมาะนะครับจะยิงเพื่อเอ่ออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าไม่เหมาะกับการยิงเพื่อหยุดยั้ง ไม่เหมาะด้วยประการทั้งปวงนะครับก็ทำให้เห็นนะเพราะเป็นคลิปที่ผมเนี่ยอยากทำมานานแล้วนะครับใช้ปืนจริงยิงกระสุนแบงกันได้หรือไม่นะครับก็เห็นนะครับจากคลิปเรียบร้อยนะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกไปอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ